สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เอกเปิดสมองส่องโลกกว้าง จะพาเพื่อนๆมาใส่ด้ามเสียม โดยที่เพื่อนๆนำไปใช้งานแล้ว จะไม่เจ็บมือกันอีกต่อไปนะครับ และนี่ก็เป็นเสียมด้ามเก่าที่เอกได้ใช้งานมานานมากๆ ซึ่งเอกได้ใช้งานหนักมากๆ จนด้ามหักและสั้นลงไป เอกจึงได้ทำการสั่งด้ามเสียมมาเปลี่ยน ขั้นตอนแรก เอกจะถอดหัวเสียมออกจากด้ามอันเก่าก่อนนะครับ โดยการใช้สันมีดอิโต้คู่ใจ ค่อยๆเคาะเอาหัวเสียมออกจากด้ามครับ และนี่ก็เป็นด้ามเสียมอันเก่าที่ถูกใช้งานมาอย่างหนัก ดูจากสภาพก็รู้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ หลังจากที่เอกถอดหัวเสียมออกจากด้ามอันเก่าเรียบร้อยแล้ว เอกก็นำด้ามอันใหม่มาเหลาเพื่อให้ได้ขนาดเท่ากับบ้องของเสียม ส่วนวิธีการเหลาด้ามเสียมนั้นก็ไม่ยากเลยครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า ด้ามที่เอกสั่งมานั้นไม่ใช่ด้ามเสียมโดยตรงนะครับ แต่เอกสั่งด้ามจอบมา โดยที่หัวของด้ามจอบนั้นจะเป็นเหลี่ยมไม่กลมเหมือนกับด้ามของจอบ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพื่อนๆ เอกจะเริ่มจากการนำบ้องเสียมมาวัดขนาดกับด้ามจอบก่อน เพื่อกะระยะในการเหลาด้ามนั่นเองครับ ส่วนการเหลาด้ามนั้น เอกจะเริ่มเหลาลบเหลี่ยม โดยการใช้มีดค่อยๆสับ เอาเหลี่ยมของด้ามออกก่อน สำหรับเทคนิคในการใส่ด้ามเสียม ให้นำไปใช้งานแล้วไม่เจ็บมือนั้น เป็นวิธีและเทคนิคง่ายๆ ที่เกิดจากการใช้งานเสียมในทุกๆวัน ซึ่งการใช้งานเสียมแทงลงไปในดินนั้น เราต้องใช้แรงและพละกำลังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งในบางครั้งก็อาจทำให้เราบาดเจ็บได้ด้วยเช่นกัน เอกจึงได้คิดค้นวิธีการใส่ด้ามและเสริมอุปกรณ์ง่ายๆ ลงไปในด้ามเสียม เพื่อให้การขุดดินนั้นเป็นเรื่องง่าย โดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะ และไม่เจ็บมืออีกต่อไป เมื่อเอกพูดมาจนถึงตอนนี้แล้ว เพื่อนๆก็คงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเอกจะติดตั้งอุปกรณ์อะไรลงไปบนด้ามเสียม เอกอยากให้เพื่อนๆอดใจดูคลิปให้จบนะครับ เอกรับรองเลยว่าเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่าย ราคาไม่แพง และติดตั้งได้ง่ายมากๆอีกด้วยนะครับ หลังจากที่เราเหลาด้าม และใส่หัวเสียมลงไปเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆทำการเล็งแนว จัดทรงการใช้งานให้เหมาะกับมือ เพื่อเตรียมติดตั้งอุปกรณ์ และนี่ครับเพื่อนๆ นี่ก็คือตะปูคอนกรีต หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นตะปูอะไรก็ได้นะครับ ที่ตัวใหญ่และยาวสักหน่อย แต่เอกแนะนำว่าเป็นตะปูคอนกรีตจะดีมากๆ เพราะตะปูคอนกรีตนั้นจะมีความแข็งแรงกว่าตะปูทั่วไปมาก เอกก็จะนำตะปูมาตอกในบริเวณบนหัวเสียมแบบในคลิปเลยนะครับเพื่อนๆ และอย่างที่เอกบอกไว้ข้างต้น ตะปูต้องยาวสักหน่อย เพราะเอกจะตอกตะปูลงไปจนเกือบทะลุอีกฝั่งหนึ่ง และเหลือหัวตะปูเอาไว้สำหรับเหยียบก็เพื่อความแข็งแรงนั่นเองครับ ซึ่งโดยปกติทั่วๆไปแล้ว เราจะใช้เสียม โดยการใช้แรงกระทุ้งลงไปในดิน เพื่อขุดดินกันใช่ไหมครับ แต่เอกจะใช้ตะปูตัวนี้ เป็นการผ่อนแรงกระทุ้งครับเพื่อนๆ เอกจะวางเสียมลงไปบนดินที่จะขุด แล้วใช้เท้าเหยียบ ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปแค่นี้เองครับ ก็จะทำให้เวลาที่เราขุดดินจะไม่เจ็บมือกันอีกต่อไป และก็ทำให้ช่วยผ่อนแรงในการขุดดินลงไปได้เยอะมากๆเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปวิดีโอนี้จบไปแล้ว เพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์หรือไม่อย่างไรครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆแล้ว เอกฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้าง ได้จัดทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เอกต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ